สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ yasothara ศิริภาประภากรนะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ ปราสาท ตาพรหมนะคะ ในราชอาณาจักรกัมพูชา วันนี้ลงมาสำรวจปราสาทตาพรหมนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทางออกเนาะ สวยงามขนาดไหนนะคะอันนี้ด้านหน้าของปราสาทนะคะ
왜냐면 2004년대 그 안젤리나 졸리가
근데 여기는 또 괜찮다.
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของผู้คนที่เดินเข้ามาเที่ยวชมปราสาทตาพรหมนะคะท่านผู้ชม
对，它可以做。
C'est dans la vie.